บรรยากาศปาร์ตี้วันเกิดน้องมาริน แม่มิว คุณสามี ไฮโซเซน เป็นคนออกไอเดีย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีความสวยไม่ลดลงสำหรับมิวนิษฐาภรรยาไฮโซเซน ในตอนนี้ก็มีลูกสาวมาเป็นแก้วตาดวงใจ ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับน้องมาริน โดยล่าสุด เดียนา ฟลีโป นักแสดงสาวชื่อดังได้เดินทางไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดน้องมาริน เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน และวันเกิดล่วงหน้าของมิว นิษฐา เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เพราะทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันนั่นเองจ้า ซึ่งงานวันเกิดนี้คุณสามีเป็นคนออกไอเดีย เพราะส่วนตัวของมิวไม่ชอบจัดงานเพราะว่าเขิน โดยคุณเดียนา ฟลีโป ได้เผยภาพบรรยากาศพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า
Happy birthday to my lovely sister
at
Muni Muni friend baby girl um Marin.
ดีใจดีใจดีใจ ได้เจอหนูน้อยมารินแล้ว น่ารักที่สุด สุขสันต์วันเกิดพี่มิวล่วงหน้าด้วยนะคะ ปอลอทุกคนมองคนละทางกันหมดเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า